โปรดกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ถ้าจิตไม่ว่าง โลกทั้งใบก็วุ่นวาย เพียงเท่านี้ แต่หากเราได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน เราจะพบว่าถ้อยคำเพียงไม่กี่คำนี้ ได้สะท้อนความจริงอันสำคัญยิ่ง เกี่ยวกับชีวิตและความสุขของเรา วลีนี้สะกิดใจเรา เพราะมันชี้ตรงไปที่ต้นเหตุของความวุ่นวายที่เราประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน หลายครั้งที่เราโทษปัจจัยภายนอก โทษผู้คนรอบข้าง โทษสถานการณ์ที่เข้ามา แต่ธรรมะบทนี้กำลังบอกเราว่า รากเหง้าของความวุ่นวายนั้น อาจไม่ได้มาจากโลกภายนอกเสมอไป หากแต่มาจากจิตที่ไม่ว่างของตัวเราเอง เพื่อความเข้าใจที่กระจ่างชัดยิ่งขึ้น จิตที่ไม่ว่างคือจิตที่เต็มไปด้วยความคิด เมื่อกล่าวว่า จิตไม่ว่าง สิ่งแรกที่เราควรทำความเข้าใจคือ ภาวะของจิตที่เต็มไปด้วยความคิด ความคิดที่กล่าวถึงนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ความคิดในการวางแผนงาน หรือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่รวมถึงความคิดทุกชนิด ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดหย่อน ลองสังเกตดูสักครู่ในแต่ละวัน จิตใจของเรามักจะถูกครอบงำด้วยเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องในอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีหรือไม่ดี เหตุการณ์ที่เคยสร้างความสุขหรือความเจ็บปวดให้กับเรา เรามักจะย้อนคิดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า บ้างก็ติดค้างอยู่ในใจไม่ยอมปล่อยวาง ขณะเดียวกัน จิตก็มักจะกระโดดไปสู่อนาคตที่ยังไม่มาถึง เราวิตกกังวลถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เดือนหน้าหรือปีหน้า เราตั้งความคาดหวังมากมาย วาดฝันถึงความสำเร็จที่อยากได้ หรือไม่ก็หวาดกลัวถึงความล้มเหลวที่อาจจะเผชิญหน้า นอกจากนี้ยังมีความคิดที่ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ความชัง ความโกรธ ความเกลียดชัง ความอยากได้อยากมี ความอิจฉาริษยา ความไม่พอใจ หรือแม้แต่ความฟุ้งซ่านไร้สาระที่ผุดขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ความคิดเหล่านี้เปรียบเสมือนคลื่นที่ซัดสาดอยู่ในทะเลแห่งจิตใจของเราอย่างไม่หยุดหย่อน คลื่นเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ก็มีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นมาแทนที่เสมอ ทำให้จิตใจของเราไม่เคยมีช่วงเวลาที่สงบนิ่งโดยแท้จริง ลองนึกภาพทะเลที่ถูกคลื่นซัดสาดอยู่ตลอดเวลา ผิวน้ำไม่เคยราบเรียบสงบนิ่งเลย เช่นกัน จิตใจของเราก็ไม่ต่างจากทะเลนั้น เมื่อเต็มไปด้วยความคิดนานาประการที่หมุนเวียนไปมาอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้จิตใจของเราไม่สงบ วุ่นวายสับสน ราวกับตลาดสดที่มีเสียงอึกทึกครึกโครมในยามเช้า แม้ว่าภายนอกอาจจะดูเงียบสงบ ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แต่ภายในจิตใจของเรากลับเต็มไปด้วยเสียงแห่งความคิดที่ไม่เคยหยุดพัก จิตจึงไม่ว่างที่จะรับรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างแจ้งแจ้งตามความเป็นจริงเลย จิตจึงถูกบดบังด้วยม่านแห่งความคิดทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความสงบสุขที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายในได้เลย
จิตที่ไม่ว่างมองโลกผ่านเลนส์ของอารมณ์ เมื่อจิตใจของเราไม่ว่าง เต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านและอารมณ์ต่างๆ นานา สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ การรับรู้ของเราต่อโลกภายนอกจะถูกบิดเบือนไป เราไม่ได้มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น แต่เรามองผ่านเลนส์ของอารมณ์ที่กำลังครอบงำจิตใจของเราอยู่ ลองนึกภาพว่าเรากำลังสวมแว่นตาที่มีสีต่างๆ หากเราใส่แว่นสีแดง ทุกสิ่งที่เราเห็นก็จะดูเป็นสีแดงไปหมด หากใส่แว่นสีฟ้า ทุกสิ่งก็จะดูเป็นสีฟ้า จิตใจของเราก็ไม่ต่างกัน เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธ เราก็จะมองเห็นทุกสิ่งรอบตัว เป็นเรื่องน่าหงุดหงิด น่ารำคาญ คำพูดธรรมดาธรรมดาของผู้อื่น อาจถูกตีความเป็นการยั่วยุ หรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ก็ดูเหมือนเป็นการจงใจทำให้เราไม่พอใจ ในทางกลับกัน เมื่อจิตใจเราเต็มไปด้วยความสุข ความรัก ความเมตตา เราก็จะมองเห็นโลกในแง่ดี ทุกสิ่งดูสดใส ผู้คนดูเป็นมิตร แม้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ดูเล็กน้อยและสามารถจัดการได้ นี่คือพลังของอารมณ์ที่สามารถบิดเบือนการรับรู้ของเราได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อเรามองโลกผ่านเลนส์ของอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ความชัง ความกลัว ความกังวล หรือความคาดหวัง เราก็จะสร้างภาพจำลองของโลกขึ้นมาในใจ ซึ่งบ่อยครั้งไม่ตรงกับความเป็นจริง และเมื่อเรามองเห็นโลกไม่ตรงตามความเป็นจริง สิ่งที่เข้ามาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เหตุการณ์ หรือสถานการณ์ต่างๆ ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่เติมเข้าไปในอารมณ์เหล่านั้น ให้ลุกโชนมากขึ้นไปอีก สมมุติว่าเรากำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วมีคนมาพูดกระทบกระทั่งเพียงเล็กน้อย อารมณ์โกรธก็จะยิ่งปะทุขึ้น และเราก็จะตอบโต้ด้วยอารมณ์นั้นทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ดังนั้น ความวุ่นวายที่เราเห็นในโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง ปัญหา หรือความยุ่งเหยิงต่างๆ จึงมักจะถูกขยายใหญ่ขึ้นจากความวุ่นวายภายในจิตใจของเราเอง เพราะเราไม่สามารถรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยสติและปัญญา แต่เราตอบสนองด้วยอารมณ์ที่ปรุงแต่งอยู่ภายในทำให้โลกทั้งใบที่เราสัมผัส ดูวุ่นวายและเต็มไปด้วยปัญหาอยู่เสมอ
จิตที่ไม่ว่าง ขาดสติในการรับมือกับปัญหา เมื่อจิตใจของเราไม่ว่าง เต็มไปด้วยความคิดที่สับสนวุ่นวาย และถูกครอบงำด้วยอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือการขาดสติในการรับมือกับปัญหา สติคือความระลึกได้ ความรู้ตัว การอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างตื่นรู้ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เมื่อจิตใจของเราไม่ว่าง แสงสว่างแห่งสติก็จะถูกบดบังด้วยหมอกควันของความคิดและอารมณ์ทำให้เรามองไม่เห็นทางออกที่ชัดเจน และไม่สามารถพิจารณาปัญหาได้อย่างรอบคอบ ลองนึกภาพคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ขับขัน ตื่นตระหนก จิตใจว้าวุ่นไปด้วยความกลัวและความกังวล คนผู้นั้นมักจะตัดสินใจผิดพลาดทำอะไรด้วยอารมณ์ หรือแม้แต่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเหตุผล เพราะจิตใจไม่ได้อยู่ในภาวะที่สงบพอที่จะประมวลผลข้อมูลและหาทางออกที่ดีที่สุดได้ เมื่อเราขาดสติ เว้นต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยอารมณ์ ด้วยปัญญา คือการตอบสนองแบบทันทีทันใด ตามความเคยชิน หรือตามแรงกระตุ้นของอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรอง ไม่ได้ผ่านการพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เช่น เมื่อมีคนพูดจาไม่เข้าหู เราก็อาจจะโกรธและตอบโต้กลับไปทันที โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ ในทางกลับกันด้วยปัญญา คือการที่เราหยุดพักสักครู่หนึ่ง หายใจลึกๆ สังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ จากนั้นจึงใช้สติและปัญญาในการพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบด้าน มองเห็นทางเลือกต่างๆ และเลือกที่จะตอบสนองในแบบที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์มากที่สุด การกระทำที่ขาดสติย่อมนำมาซึ่งความผิดพลาด ความขัดแย้ง และความวุ่นวายที่มากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนคนที่เดินอยู่ในความมืด ย่อมมีโอกาสที่จะชนสิ่งต่างๆ และหลงทางได้ง่ายกว่าคนที่เดินอยู่ในแสงสว่าง คนที่จิตไม่ว่าง ขาดสติ ก็จะยิ่งจมดิ่งลงไปในวังวนของปัญหาและความวุ่นวาย เพราะไม่สามารถใช้ปัญญาของตนเองในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จิตที่ไม่ว่างทำให้เรายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของโลกและสรรพสิ่งคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ไม่มีสิ่งใดที่เราสามารถยึดถือเอาไว้ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกของเราเอง แต่เมื่อจิตของเราไม่ว่าง เต็มไปด้วยความคิดปรุงแต่งและอารมณ์ต่างๆ เรามักจะหลงลืมความจริงข้อนี้ และกลับไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆ อย่างแน่นหนา เรายึดติดกับสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี และพยายามที่จะรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไป ในขณะเดียวกัน เราก็ผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ต้องการ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต เมื่อความเปลี่ยนแปลงมาถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจึงเกิดความทุกข์ ความผิดหวัง ความโศกเศร้า หรือความขัดเคืองใจอย่างรุนแรง เช่น เมื่อคนที่เรารักจากไป เราก็ทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส เพราะเรายึดติดกับความสัมพันธ์นั้น เมื่อหน้าที่การงานไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็เครียดและท้อแท้ เพราะเรายึดติดกับความสำเร็จและภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมา ความยึดติดเหล่านี้ทำให้จิตใจของเราไม่สงบ ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้ ยิ่งยึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งมากเท่านั้น ความวุ่นวายในจิตใจจึงแผ่ขยายออกมาสู่โลกภายนอก เพราะเราไม่สามารถยอมรับความจริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร และทุกสิ่งล้วนมีวันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย การที่จิตไม่ว่างจึงทำให้เราไม่เห็นความจริงข้อนี้อย่างแจ่มแจ้ง และทำให้เราต้องทนทุกข์จากการยึดติดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ
การฝึกจิตให้ว่างคือหนทางสู่ความสงบที่แท้จริง เมื่อเราได้พิจารณามาถึง 4 ประเด็นแรก เราคงเห็นแล้วว่า จิตที่ไม่ว่างนั้น คือต้นเหตุแห่งความวุ่นวายทั้งปวง ทั้งในจิตใจของเราเอง และที่สะท้อนออกมาสู่โลกภายนอก แล้วหนทางที่จะออกจากวังวนแห่งความวุ่นวายนี้คืออะไร คำตอบคือ การฝึกจิตให้ว่าง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสงบที่แท้จริง การฝึกจิตให้ว่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำให้จิตไร้ความคิดโดยสิ้นเชิง เพราะนั่นเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ แต่หมายถึงการฝึกฝนจิตใจให้เป็นอิสระจากอำนาจของความคิดและอารมณ์ที่เข้ามารบกวนทำให้เราสามารถมองเห็นความคิดและอารมณ์เหล่านั้นได้อย่างเป็นกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น และไม่ถูกมันครอบงำ วิธีการสำคัญในการฝึกจิตให้ว่าง คือ มันเจริญสติภาวนา การเจริญสติคือการฝึกฝนให้จิตใจของเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างตื่นรู้ ไม่ว่าจิตจะคิดอะไร ฟุ้งซ่านไปที่ไหน หรือเกิดอารมณ์ใดขึ้นมา เราก็เพียงแค่รับรู้มันอย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปคลุกคลี และไม่ปล่อยให้มันดึงเราไปไกล มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าและออก การจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าและออก เป็นวิธีพื้นฐานที่ช่วยให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตวิ่งออกไปคิดเรื่องอื่น ให้เรารับรู้แล้วดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน รับรู้ความรู้สึกในกาย สังเกตความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นความเมื่อยล้า ความเจ็บปวด ความผ่อนคลาย หรือความตึงเครียด การรับรู้นี้จะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับปัจจุบัน และลดการฟุ้งซ่านในความคิด สังเกตความคิดและอารมณ์อย่างเป็นกลาง เมื่อมีความคิดหรืออารมณ์ใดเกิดขึ้น ให้เราเพียงแค่มองดูมันเหมือนเรามองดูเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า ไม่เข้าไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ ให้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเอง เมื่อเราฝึกฝนเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ จิตใจของเราจะค่อยๆสงบลง ความคิดปรุงแต่งที่ไม่จำเป็นจะลดลง เราจะสามารถเห็นความคิด แต่ไม่เป็นความคิด เราจะรู้สึกถึงอารมณ์ แต่ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เมื่อจิตใจของเราสงบและว่างจากความวุ่นวายภายใน โลกภายนอกที่เคยดูวุ่นวาย ก็จะดูสงบลงตามไปด้วย ปัญหาที่เคยดูใหญ่โตก็จะเล็กลง เพราะเรามีสติและปัญญาที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ไม่ถูกบิดเบือนด้วยอารมณ์ และความยึดติด เราจะสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยปัญญาและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ความสุขและความสงบที่แท้จริงนั้น จึงเริ่มต้นจากการจัดการจิตใจของเราให้ว่างให้สงบนั่นเอง มันไม่ใช่ความสุขที่วิ่งตามหาจากภายนอก แต่เป็นความสุขที่ผุดขึ้นมาจากภายในตัวเราเอง จากการที่เราเข้าใจธรรมชาติของจิต และสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง ดังนั้นจงตระหนักถึงความสำคัญของการฝึกจิตให้ว่าง หมั่นเจริญสติภาวนา พิจารณาธรรมะ เพื่อให้จิตใจของเราสงบเยือกเย็น เมื่อจิตใจสงบแล้ว โลกทั้งใบก็จะพลอยสงบตามไปด้วย พบแต่ความสุขและความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป